Action นะครับนักเรียนนะฮะไปดูโจทย์ง่ายๆอีกข้อหนึ่งนะฮะยังอยู่ที่สมการนะครับตัดภาพไปเลยนะครับ ไว้เอาขยับมาตรงนี้ค่ะตัดภาพมานะครับ มาเลยครับอยู่นี่ครับนี่ครับ กำหนดให้ครับ3ส่วน 4x บวก1ส่วน5เท่ากับ x ส่วน5บวก1ส่วน2โจทย์ถามว่าค่าของ 11x บวก5เท่าไหร่เนี่ยนะ 11x เขียนติดกันแสดงว่า11กับ x เป็นอะไรกันอยู่คูณกัน เพราะฉะนั้นเราต้องหาค่า x ออกมาให้ได้ แต่ว่าตัว x ของเรา มีทั้งด้านซ้ายและมีทั้งด้าน ขวาครับเห็นไหมฮะ x มีทั้งด้านซ้ายด้านขวาครับเรียน เธอก็ต้องรวม x ให้อยู่ด้านใดด้านหนึ่งใช่ไหมนั่นคือเงื่อนไข แต่ทีนี้ต่อไป มันมีส่วนฮะ เวลาแก้สมการมีส่วนคณิตศาสตร์เขาไม่นิยมให้มีส่วน เธอไปดูส่วนมีเลข4เลข5เลข2เพราะฉะนั้นเธอรู้ไหมฮะ4 5 2ส่วนมันมี4 5 2เขาไม่นิยมให้มีส่วนเขาก็เอาส่วนเนี่ย นะฮะ หา เอาส่วนไปหาอะไรครับหาอะไรเอ่ยหา ใครตอบได้ เก่งมากค่ะเอา4 5 2ไปหาคอรนอ หาคอรนอหาคอรนอของอะไร ของเลข4เลข5เลขอะไรฮะ2ก็มาตั้งหารนั่นเองฮะ4 5 2ตัวที่เอามาหารต้องหารได้อย่างน้อย2ตัวครูก็เอาเลข2ไปหารก่อน2หาร4ได้ไง2หาร2ได้ไง2หาร4ได้2 2หาร5ได้ไหม ไม่ได้ลากคอลงมาดึงลงมา2หาร2ได้1มีอะไรหารได้อีกไหมครับ ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะจากตรงนี้เราบอกเลยเพราะฉะนั้น คอรนอตรงสื่อสวยมากเท่ากับเธอก็จับคูณกันหมดเลยก็เป็น2คูณ2คูณ5คูณ1งั้นคอรนอคือเท่าไหร่ครับ20โอเคไหมฮะคือ20พอคอรนอคือ20ตรงนี้เธอก็บอกว่าเอา20คูณตลอด เอา20คูณตลอดนะฮะเอา20คูณตลอดทั้งเนี่ยดู เธอต้องมองให้ออกด้านซ้ายถือว่ามี2พจน์พจน์ที่1พจน์ที่2ด้านขวาก็มี2พจน์พจน์1พจน์2เอา20คูณตลอดเพราะฉะนั้นเอา20ไปคูณเลยก่อน เอา20ไปคูณ3ส่วน 4x ครับ3ส่วน 4x บวกเอา20มาคูณ1ส่วน5ฮะ20คูณกับ1ส่วน5คูณเขียนแบบนี้ครับ เท่ากับครับเอา20มาคูณที่นี่ ก็เป็น20คูณกับ x ส่วน5อย่าลืมนะเขียนแบบนี้แสดงว่าคูณบวกกับ20ไปคูณกับ1ส่วน2โอเคไหมครับคูณ1ส่วน2เอา20คูณตลอด คูณพจน์ที่1พจน์2พจน์3พจน์4ต่อไปครับเรียนเธอดู เอา4ไปหาร20เท่าไหร่
5
5เอา5คูณ3ได้15ก็กลายเป็น 15x ครับ บวกครับ5ตัด20หรือหาร20ได้อะไรครับ ได้อะไร4เอา4คูณ1ได้4อันนี้ก็เท่ากับ5หาร20ได้4คูณ x ก็ได้เป็น 4x 2หารโทษ2ตัด20หรือว่าเอา2หาร20ได้อะไรครับ10คูณ1ได้ ก็บวก10อันนี้พอเข้าใจไหมครับเนี่ย เธอรู้ไหมว่า20เนี่ยไม่เห็นส่วนแสดงส่วน1นะ20คูณ1ส่วน2ก็2ไปตัด ทีนี้ปัญหาคือตัวแปรมีทั้งด้านซ้ายด้านขวา ด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มีเนี่ยครูขอรูปลัดนิดหนึ่งได้ไหมล่ะ ครูเอา 15x อยู่ที่เดิม 4x อยู่ด้านขวาฮะ 4x อยู่ด้านขวาไม่เห็นเครื่องหมายแสดงเครื่องหมายอะไร บวกเตะไปด้านซ้ายไปแล้วฮะลบ 4x ได้ไหมครับ10อยู่ด้านขวาที่เดิม บวก4ด้านซ้ายฮะเตะไปด้านขวาทำอะไรครับ ลบ นี่นะคำว่า4ไปลบคือแท้ที่จริงมาจากคำว่าเอา4ลบด้านซ้ายลบด้านขวา เอา 4x ลบด้านขวาลบด้านซ้ายเลยเป็นแบบนี้ 15x ลบ 4x ตอบชื่นใจแล้ว เลิศมาก11นะครับ x เท่ากับอะไร11เท่ากับอะไรครับ6โอไม่โอ เอาเมื่อ 11x คือ6ครับเรียนเธอดู โจทย์ถามหาอะไรอ่ะง่ายจะตายอ่ะ เพราะฉะนั้นที่โจทย์ถามหาโจทย์ถามหาอะไร 11x บวกอะไรฮะ5ใช่ไม่ใช่แต่ไอ้เจ้า 11x มันคือเท่าไหร่ครับ6บวก5ได้เท่าไหร่11 answer ง่ายไหมคะ ง่ายมากค่ะ ง่ายมากนะครับโอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิดโจทย์ถามว่า x เท่าไหร่เธอตอบเท่าไหร่ ถ้า x ไม่ถ้าถามว่า x เท่าไหร่เธอตอบเท่าไหร่6ส่วน11อันที่เห็นมันคือ 11x เท่ากับ6ถ้าโจทย์ถาม 11x บวก5เท่าไหร่ 11x คือเลข6บวก5ไม่ใช่คนที่ตอบ11ง่ายไหม คณิตศาสตร์ง่ายมากนะครับเนี่ยฮะ เธอจงง่ายเหมือนครูนะครับ สงสัยถามเลยค่ะหนูสงสัยไหม จดทันไหม ทันจดเสร็จหรือยังครับ เดี๋ยวให้เวลาจดนิดนึงค่ะนักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่นะฮะ สงสัยอย่าเกรงใจฮะ แคปหน้าจอทักหลังไมค์มาค่ะ